ตำหยังพี่น้องตำทะเล <laughs> ตำปูส้มปุ๋ย ผักก็มีหลาย ไข่ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาเจอกันอีกแล้วจ้าคุกละหกคือเก่า มื้อนี้ตำ ซื้อเพิ่นคือเก่าแล้วจ้าน้องโบตำทะเลพ่ะน่ะทะเลมีสองอย่าง มื้อนี้บ่มีอันนั่น บ่มีปูยายไพอยากกินปู มามาพี่น้อง แซ่บบ่แซ่บก็ซิมเบิ่งกันนะบ่ได้ซิมเด้อนี่พี่น้อง เมื่อกี้ต้มไข่ไว้ใหม่ <laughs> เหลือแต่ไข่ <laughs> ก่อนสิกินก็อย่าลืมด้วยจ้ะพี่น้องกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ไฟน้ำแน่จ้า มาพี่น้องมากิน ล้างมือด้วยจ้ะ ผักก็บ่มีหยังหลายดอกผักแม่ค่ะเนาะ ยายไพบ่ได้ไปตลาดว่ามื้ออื่นยังสิไปตลาด กินไข่กันเดี๋ยวมันสิเจ็บท้อง ไข่อันต้มไข่ไว้ใหม่ไหมจนมอนดำๆลอกออกมา ปนแล้ว ตอนแรกสั่งยำเส้นน้องก็กิน น้องมก คือแม่ค้ามาเฮือนนี่ก็ได้ มกเห็ด มกเห็ดใส่ไข่พ่ะน่ะวะ แม่ค้าเพ่ง <laughs> ร้านน่ะที่ขายของอยู่บ้านเฮา มามาพี่น้องมา ซ้อย เดี๋ยวไพ่กินเป็นละห้อนเอ้ยมกนึงแซ่บอยู่ มกใส่เห็ดเข็มทอง เทิงอันลวกเทิงอันสด เพราะว่าตอนแรกยายไพสั่งยำวุ้นเส้น เมื่อกี้อันรีวิวว่ามีอันข้าวปุ้นบ่ได้เอาข้าวปุ้นใส่ ลืม คันบ้านเฮาเบิ่งนะจ้ะคันยายไพแชร์ไปขอโทษขออภัยหลายๆเลยจ้ะเด้อ มันกดตามติดตามยายไพก็ต้องเข้าทาง YouTube คันโทรคันแชร์เข้าทางหน้าเฟซก็รำคาญก็ ผู้ใดสั่งยายไพก็บอกได้เด้อจ้ะเด้อลบเพื่อนออกไปเลย <laughs> ขอโทษขออภัยหลายๆ คันสิทิ่มช่องไปเลยก็เสียดายจ้ะ คนได้พันกว่าคนแล้ว อากาศเป็นแบบคือเก่าเลยจ้ะพี่น้องถ่ายอยู่ในครัวมันบ่แม่นถ่ายอยู่ในที่แจ้ง หมกเห็ด กินกับ กะหล่ำปีนี่ต้อง บ่ค่อยมักปานใด กินอันนี้ต้องช่วยข้าวปุ้นเนาะจ้ะต้องแบบนี่ล่ะ ใส่เลย ไข่ เตะหัวให้ ต้มหยังไว้ก็ลืม หลานจ้ะหลานอยู่กับยาย แล้วอยู่กับยายแล้วบ่ให้ เล่นในคอกแม่ยายก็เปิด เพลงให้ฟัง แล้วก็เต้นใส่จั่งซี้ ลืมบอกแล้วยายไพบ่กินผักอันนี้ผักหอมเปรย์ ดูดนิ้ว <laughs> อยู่กับยายมิดเป็นยัง สุดยอด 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 มาเด้อพี่น้องมา มื้อนี้เทใส่ถาดเลย กุ้งสุกไว้ มะเขือซอย เนี่ยมะพริก เผ็ดแล้วพี่น้องเอ้ย ลมสองมื้อละ แต่หัวต้มไข่ใหม่ หมกเห็ดแก้เผ็ดเป็นไง แซ่บอยู่น้องโบ โอ้ย เดี๋ยวน้ำก็ได้พี่น้องจังได๋ เดี๋ยวน้ำพี่น้อง เผ็ดพี่น้องเผ็ด คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนพี่น้อง กินบ่หมด เผ็ด <laughs> แซ่บ แต่ว่าก็เผ็ด สั่งเหล้าเผ็ดๆ นั่นล่ะ ลากันไปก่อนจ้ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ ฝากนำเด้อจ้ะเด้อ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ยายไพนำแน่ ผู้ใดเบิ่งแล้วก็กดไลค์นำแน่จ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ลากันไปก่อนจ้า บ๊ายบาย สวัสดีจ้า